Hei hei สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้พามาเที่ยวนะคะ
One,
ศูนย์วิทยาศาสตร์
two, one, two, three.
น้องเอลล่าจะตีกลองแล้วค่ะทุกคน <laughs> Så gøy, Ella.
Så må vi kjøpe til henne.
Nei, ikke spise. เอาตีตีปึ้ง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 
<laughs> Wow! Wow, Ella, så flink. Oi. Ha, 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 ha.
ว้าว
Prøv nå, prøv nå.
<laughs>
Ella får til.
อุ้ย
Den var fin, gammel. <laughs>
โอ้เอ็นล่าขับเครื่องบินค่ะ
En ny bil. Vi skal ta med ut her.
ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว โอ้ยโอ๊ะ
Det står.
สวยมากเลยทุกคน พามาชมรถเก่าค่ะ สมัยโบราณมาก ปีไหนก็ไม่รู้นะคะ โอ้ยนี่จักรยานทุกคน จักรยานคือจักรยานบ้านเฮาเลยเนาะ จักรยานเก่าต่างประเทศเด้อจ้า
Wow, den var kul, Ella. Good.
<laughs> เหมือนรถของเล่นเลยค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวให้ดูคันนี้คันนี้คันนี้ยังงามอ่ะ รถไฟนะคะเนี่ย
Jeg må sette deg inn og ta toget.
รถไฟสมัยเก่านะคะโหเขาล็อกไว้เข้าไม่ได้ ก็มาดูข้างในค่ะ ที่นั่งก็จะประมาณนี้นะทุกคนสมัยเก่านะคะ ก็ถือว่าทันสมัยอยู่ด้วยล่ะ ดูมีกระเป๋า เหมือนในหนังเลยนะ อันนี้คือหัวรถไฟนะจ๊ะ เครื่องจักร นี่ก็รถไฟค่ะ รถไฟเก่า เดี๋ยวให้ดูข้างใน <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคน จักรยานสมัยเก่าค่ะทุกคนค่ะ ดูดูค่ะ เจ๋งมากเลยอะ เครื่องบินค่ะ ก่อนที่จะพัฒนาไปเป็นเครื่องบินนะคะ <laughs> ดูวิวัฒนาการ โอ้ย อันนี้อันแรกนะคะทุกคน ใหญ่มาก นี่ดูปีกเขาคนจะขึ้นยังไงขับได้อย่างเดียวนะคะ ข้างบนเป็นบอลลูน แล้วก็นู่นเครื่องบินใหญ่ รถไฟฟ้าทุกคนไม่มีคนขับนะคะ รถขับเอง นี่เคยนั่งอยู่ในออสโล2ครั้งนะคะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขายังมีอยู่หรือเปล่านะคะ โอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องบินนะคะ อยู่บนหัวเรานี่เครื่องบินนะคะ ทุกคน ดูปีกดูหางนะคะ ใหญ่มาก อันนี้ก็คือล้อเครื่องบิน เอามาตั้งโชว์ให้ทุกคนดูกันแบบจะๆเลยค่ะ นี่น่าจะเป็นส่วนเครื่องของเครื่องบินนะคะ นี่ก็ไม่ค่อยจะรู้หรอก มันเป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะ นี่น่าจะเป็นหัวจรวด <laughs> แต่ละส่วนนะคะ อันนี้คือที่ นี่ที่ขับเครื่องบินนะคะ ข้างใน โอ้เป็นอย่างนี้เหรอ โอ้โห เหมือนกับที่เขาเล่นในหนังนะคะเนี่ย แต่อันนี้มันเป็นเครื่องบินสมัยเก่า โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะคะทุกคน มีของประเทศอะไรเนี่ย เดนมาร์ก นอร์เวย์นะคะ แล้วก็สวีเดน ขึ้นไปได้นะ ขึ้นไปได้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง เข้าไปข้างในได้นะคะเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอตัวลากลับบ้านกันก่อนจ้า สวัสดีค่ะ